You got my heartbeat running away, beating like a drum and it's coming your way. Can't you hear that boom, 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 boom? He got that super bass. Boom, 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 boom. Yeah, that's that super bass.
เมื่อกี้ เต้นอยู่ตั้งนานแต่ jingle มันยาวเหนื่อย
เออเอาละครับท่านผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการในช่วงในช่วงที่ว่า
อ๋อเหรอ
ลุงนี่นะไม่เราเหมือนว่าทำงานกับม้าที่มันควบคุมไม่ได้อะเข้าใจปะ
ไม่ใช่ เออ เอาละครับขออีกครั้งนะครับนะครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับรายการอ๋อเหรอนะครับในช่วง
พูดไม่ถูก
Hot Gossip นะครับเราวันนี้นะครับเรามีประเด็นที่ร้อนแรงมากของเรื่องคู่รักคู่นี้นะครับซึ่งเรียกว่าฮือฮามาตั้งแต่ปีที่แล้วเลย
คุณวิมิน
เดี๋ยวก่อน
ครับก็คือ
ชียังไม่เคลียร์ <laughs> ชีต้องการให้ ให้เปิดรายการใหม่ว่าชีต้องการทำคำว่าอ๋อเหรอ
อ่าโอเคครับ
อ่าเอาอีกที
กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับในช่วงโอ้ย
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
กลับมาสู่นะครับ
โอเค
รายการอ๋อเหรอนี่เป็นช่วงที่สองแล้วนะครับของรายการนะครับในช่วง
อ๋อเหรอ โอเคค่ะ
Hot Gossip นะครับวันนี้นะครับเรามีประเด็นที่ร้อนแรงนะครับของคู่รักข้ามปีเลยนะครับเป็นคู่ของเอมี่และฮาร์วาร์ดครับ
อืม
ชื่ออะไรนะคะ
เอมี่และฮาร์วาร์ด
ตายละคือฮาวเวิร์ดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเคยได้ร่วมงานกับเขาตอนที่เขายังเด็ก
โอ้ยตกใจนึกว่าเคยได้ร่วมอะไรกับเขา
ๆร่วมงานเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไปเต้นคอนเสิร์ตของวงใจแอนดูจำได้มันจะเป็นเจ็บนี้ รักปูอัดรักปูอัด
โอ้ ไม่แต่เขาไม่เสียงเป็นกระเทยอย่างนี้สิ แหมก็เราก็เคยตัดผมให้ฮาร์วาร์ดฮาร์วาร์ดน่ารักนิสัย
ใช่นะคะนะคะ
อืม
ดีแล้วก็จะเป็นแบบเขาจะเป็น
แล้วตอนนี้เขาห้ามเข้าประเทศไทยแล้วจริงเหรอคะ
ใช่
แต่
เพราะ
ใช่ก็โดนแบน
เราเราเราก็เคยกับฮาร์วาร์ด
เคยอะไรอะแก
เคยอะไรคะ
เคยดูเขาเล่นเรื่องปนยะ
ไอ้
อ๋อเขาเล่นด้วยเหรอ
แล้วเขา
โอ้ยเขาเล่นเขาหน้าใสมากเขาปนยะ
แล้วเขามี แล้วเขามีฉากเซ็กซี่หรือเปล่า
เขามีมีฉากถอดเสื้อด้วยแต่ก็ไม่เท่าแท็กทรันยูไอ้แท็กทรันยูใช่ไหม
อ๋อ
อืม
แท็กเขาจะ
อันนั้นโอ้แท็กนี่แบบ
ไหนทำหน้าใหม่สิเมื่อกี้พูด
เหมือนแบบ
แต่ว่าฮาร์วาร์ด
เออ
ดูคล้ายๆว่า
เป็นคนน่ารักเป็นคนเราเป็นคนชอบชอบชอบ
เออ
ค่ะ
ผู้ชายแบบนี้
อ่ะทีนี้เรามาพูดถึงประเด็นข่าวกันคือในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราคงทราบว่าฮาร์วาร์ดกับเอมี่เนี่ยโอ้โหเรียกว่าฮือฮากันทั้งปีเลย
ค่ะ
ใช่
เพราะว่าแรงมากแรงทั้งชายและหญิงนะเป็นเรื่องเป็นราวบุกเข้าไปในบ้านนะครับแล้วก็ถึงกับแบบว่าเขาเรียก
ใช่
break in น่ะเนาะคือจะเข้าไปพบฝ่ายหญิงให้ได้แล้วก็ฝ่ายหญิงก็ช่วงนั้นก็ไม่ยอมรับหาว่ามีการลงมือลงไม้ทะเลาะกันไปมาจนเป็นข่าวใหญ่ถึงขนาดที่เรียกว่ามีการแจ้งจับกัน
ครับ อืม อืม ใช่
ทีนี้พอเรื่องมันบานปลายไปขนาดนั้นเนี่ยฮาร์วาร์ดก็ถูกแบน
อุ้ยดูมีภาพ
แต่ว่าแต่ว่าแต่
ห้ามเข้า
มีมีดู
ว่าฝ่ายหญิง
ประเทศ
ภาพนี้สิ
เขาเขาก็ถอนนะเขาก็ถอนนะ
ใช่แต่มันไม่ทันแล้วมันไม่ทันแล้วเพราะว่า
อืม
มันเป็นคดีอาญา
ใช่พอมันเรื่องขึ้นไปถึงกฎหมายแล้วเนี่ยก็ฮาร์วาร์ดก็ถูกสั่งขึ้นบัญชีดำห้ามเข้าประเทศเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
อืม อืม
ทำไมถึง
โด
ขนาดห้ามเข้าประเทศเลยเหรอคะ
เพราะว่าเพราะว่าฮาร์วาร์ดไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถือสัญชาติไทย
อืม
อ๋อ
ถูกไหมฮะมันก็มันก็เลยมันก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมาทีนี้ไม่ว่าจะเกิดการให้อภัยยอมความกันแล้วเนี่ยพอมันไปใหญ่โตขนาดนั้นมันหยุดไม่ได้
เป็นคดีอาญาไม่ได้มันยอมความไม่ได้เป็นคดียอมความไม่ได้
ทีนี้ ก็มีข่าวฮือฮากลับมาใหม่ว่า
อืม
รักดูดดื่มฮาร์วาร์ดหวังจูบเท้าเอมี่แม็กซิมสัญญาว่าจะรักแค่เธอคนเดียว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  ตะโกนดังๆฮะเชื่อ
เราเชื่อนะ
ค่ะ
ใคร
วุฒิเชื่อวุฒิเชื่อ
พอดูเขา
วุฒิเชื่อใครจาวุฒิ
วุฒิเชื่อวุฒิวุฒิเชื่อทั้งฮาร์วาร์ดทั้งแอมมี่โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบแอมมี่เพราะว่าชอบผู้หญิงที่หนึ่งคือพูดจาตรงไปตรงมา
ค่ะ
อืม
เวลาที่ปีที่แล้วเนี่ยได้ติดตามข่าวของมันกันแล้วดูการสัมภาษณ์ของทั้งเอมมี่และฮาร์วาร์ดผมว่า
อืม
เขาทั้งสองคนยังรักกันอยู่แต่ว่าอาจจะมีการตั้งข้อเรียกว่าเรียกอะไรตั้งตั้งแง่ตั้งอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของของของทั้งสองคนนะครับแต่พอ
อืม อืม
คือ
มาปีนี้เนี่ยพอพอเขาบอกว่ารักกันต่อจะมีการจูบอะไรนะ
จูบเท้า
จูบเท้าหรือนั่นนี่นั่นผม
เนี่ยมีในรูปเนี่ยซ้ายรูป รูปซ้ายสุดเลย
คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยน้องเอมี่เขาบอกอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่าเจอกันครั้งเนี้ยเขาเปลี่ยนไปมากเลยนะคะเขา
เออผมเชื่อผมเชื่อผมเชื่อ อืม
อืม
ดูแล
เขาเอาใจ
ดีมากๆใส่ใจทุกรายละเอียดโทรหาตลอดและเขาก็คุกเข่าจูบเท้าสัญญาว่าจะรักคนเดียวทั้งซึ้งทั้งเซอร์ไพรส์จนน้ำตาไหลเลยค่ะไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้
อืม อืม อืม
อืม
อืม
ปลื้มนะเอมี่เองก็ไม่ได้เป็นคนสวยอะไรไม่ได้มีมงอะไรแต่มีแฟน
อืม มีเขาพูดได้เหรอเรื่องมงเนี่ย
มี
ม
มี
อ๋
ี
มงกุฎมีมง
มีคำว่ามงแ
อ
เขาพูดเขาพูด
ต่เขามีคำว่ากุดแต่ว่าดิฉันขอย่อ
อืม มง
ให้มันประหยัดเวลาคือ
ประหยัดมากประหยัดมาก
คือไม่ได้มีมงอะไรแต่มีแฟนที่หล่อแล้วก็รักเรา
อืม
ส่วนมี่เองก็สัญญาว่าจะไม่มีใครจะรักเขาคนเดียวค่ะ <laughs> นะคะประมาณนี้
มี่ถ้ามี่ถ้ามี่เป็นคนพูดจาอย่างเงี้ยมี่กระแดะ แต่มี่คงไม่ได้พูดน้ำเสียงแบบนี้ใช่ไหมก็นี่แต่อันนี้น่ารักเนอะ
ค่ะ
เอ่อเอมมี่เองก็กราบเท้าเขาก่อนนอนเช่นกันค่ะมันไม่มีอะไรที่แรงไปในเรื่องของความรักถ้าคุณต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นเราแสดงออกมาไม่มีคำว่ามากไปหรอกค่ะวัฒนธรรมอาจจะใช่แต่เราให้ความเคารพซึ่งกันและกัน
อืม คืออยากจะบอกอย่างนี้ว่าบางบางครั้งเนี่ยนะครับอย่าตัวดูอ่าอย่าดูตัวที่ภาพลักษณ์ของเอมมี่เป็นหลักคือ
ถูกต้อง เป็นผู้หญิงเซ็กซี่
เท่าที่เท่าที่ตามรายการเท่าที่ดูเขาสัมภาษณ์เนี่ยผมว่าเขาเป็นผู้หญิงคือการงานเขาเป็นแบบนี้เขาเป็นมาจากแม็กซิมเพราะฉะนั้นเขาต้องภาพ
ค่ะ ค่ะ
present ภาพเขาอาจจะดูแบบโอ้โหแบบกล้านู่นอย่างนี้แต่ผมว่าบางทีบางอย่างเนี่ยเขามีเขามีวิธีการพูดที่ค่อนข้างจะแบบว่าเอ้ยฉันคิดอย่างนี้ฉันทำอย่างนี้
อืม
นึกเพราะว่าผมว่าผู้หญิงอย่างเงี้ยบางทีมีบ้างก็ดีนะ
อืม คือเป็นคนตรงไปตรงมาคือ
มีบ้างก็ดี
อืม
ใช่ใช่
ไม่ใช่มาเป็น
ไม่
ใช่
แนวแอ๊บแบ๊ว
ก็ดูน้องสาวของเราสิน้องสาวเราเขาก็เป็นคนตรงไปตรง
ใครอ่ะ
ใช
มา
อันนี้อันนั้นคือเอ็มใครอ่ะเอ็มมา
่
เอ็มมานูเอลเงี้ย
ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะก็คือสรุปว่าเราอยากให้ได้รับความยุติธรรมกับเขาเนอะจริงๆเรื่องของความรักเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องที่
ค่ะ
น่ารักเป็นเรื่องที่จรรโลงโลกเนอะทำให้คนยิ้มได้เวลามีความรักเพราะฉะนั้นข้อผิดพลาดทุกคนมีเนาะมันมีประสบการณ์
เออ
ทีนี้ครูวุฒิกำลังจะบอกว่าเวลาที่เราเจอกับผู้หญิงที่กล้าพูดนะ
ค่ะ
เออ
ครับกล้าแสดงออกทางความคิดเห็นอย่างเงี้ย
อย่างครูทันอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็ดูเป็นคนแรงในสังคม
ใช่แต่จริงๆ
อย่างครูทันเนี่ยเป็นคนที่บอกว่าบอกว่าตัวเองเป็นคน
เป็นพูดตรงเลย
เป็นคนไม่กล้าแสดงออกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่จริงๆแล้วแสดงออกเกินมากแล้วก็เยอะมาก
อ๋อ อันนี้พูดตรงไหม
จนเหนื่อยอ่ะจนเราเหนื่อยอ่ะนึกออกไหมล่ะ
คืออย่างนี้ คือบางครั้งเราก็เจอคนเยอะอะนะคะ
คืออะไร เนี่ยอะเห็นไหม
เราเจอคนเยอะแต่
น้อยกว่านี้ได้ไหมน้อยกว่านี้พูดน้อยกว่านี้นิดนึง
เยอะ
ก็ครูบอกว่าให้คอยเล่นใหญ่อะอ่ะพูดไป
ก็คือเวลาเราเจอคนเยอะๆมันก็มีคนบางครั้งแบบว่าเขาไม่ได้แสดงความเป็นตัวตนออกมานะ
ครับ
อืม
คะ
ใช่
อืม
คือบางครั้งน้องเอมี่เนี่ยเขาก็เป็นผู้หญิงที่แบบ เอ่อเป็นผู้หญิงที่ไม่แอบอะ
อืม
อย่าตัดสินใจคนที่ภาพลักษณ์
ถูกไม่
อืมอืม
เนาะ
แอบก็คือตรงไปตรงมา
อย่างอย่างดาราบางคนเนี่ยนะผมเคยเจอประสบจากประสบการณ์จริงๆเลยเขาบอกว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนี้
ไม่อืม
ตอสตอคนนี้โอ้โหดัดดัด
ดัดอะไรคะ
แต่
ดัดผม
ดัดมือค่ะดัดนิ้วค่ะ
ดัด ดัดดัดทุกสิ่งอย่างแต่พอเราเจอ ได้คุยกับเขาเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
ถูก
มันอย่าตัดสินอย่าตัดสินอะไรล่วงหน้าก่อนเพราะฉะนั้นผมว่า
ที่ภาพลักษณ์
ไม่หรอกอันนี้อันนี้อันนี้ต้องบอกว่าเป็นชีวิตจริงของเราก็เป็นแบบนี้
ใช่ใช่ อืม
ค่ะ
คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ก็คงจะมีเพื่อนที่แบบว่าวิทยคนนี้แบบว่าชอบแบบว่ามีไหมเพื่อนที่แบบอะไรอ่ะ
มีเซ
มันคืออะไร
มันคือแน่นนะมีมีนี่มี
อ่ะแต่พอรับหลังปุ๊บ โอ้โห
เยอะมาเลยท่วมมา
อย่างเงี้ยก็มี
มี
เลย
ซึ่งทุกคนเจออันนี้
ใช่ไหม
ใช่
เป็นสัจธรรมของชีวิตเป็นเรื่องที่เราเจออันนี้คือความ
ใช่
ใช่
จริงเพราะฉะนั้นเนี่ย
นะคะ
มุมเหรียญมีสองด้านครับอย่าตัดสินคนด้วยภาพที่เราเห็นคือบางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าอุ้ยคนนี้ไหนซูมหน้าสมมติหน้าพี่
ภาพ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
วุฒิอย่างเงี้ยอ่าพี่วุฒิมองสิมองกล้องก่อนมองกล้องก่อนเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
กางเกงมันแน่นมากเดี๋ยวก่อนกางเกงมันแน่นมากวันเนี้ย
เขาซูมหน้าค่ะพี่ไม่ใช่ซูมกางเกง
อย่างเงี้ยอ่ะถ้าทำหน้าอย่างเงี้ยเราเห็นคนทำหน้าอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าอะไรครูทันสมมติเราเดินไปเราเจอคนทำหน้าแบบนี้
คือ about
<laughs> ซึ่งจริงๆแล้วบุคลิกจริงเขาอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
ไม่ไม่เป็น อ่า
อ่าจริงๆก็อาจจะเป็นผู้ชายก้าวร้าวอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ อ่าเป็นแนวแบบอยู่บ้านอยู่บ้านอาจจะแบบว่าบ้านว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ
หรือว่าหรือว่าเนี่ยอย่างที่ครูครูทันอ่ะครูทันอ่ะกล้องบ้างครูทันเห็นครูทันอย่างเงี้ย
คุณทันเนี่ยคน คนนี้อาจจะเป็นแบบบุคคลที่แบบว่าเรียบร้อยไม่กล้าแสดงออกแต่จริงๆแล้ว
เป็นคนไม่ เป็นคนไม่กล้าแสดงออก
จริงๆแล้ว
เป็นคนไม่กล้าแสดงออก
ห้าห้าหกเจ็ดแปด
<laughs> เห็นไหมคือคนเนี่ยนะมันก็จะมีมุมที่แตกต่างหลากหลายกันไปนะครับเราเองเราก็มีวิธีคิดในตัวของเราเราก็มีวิธีเลือกว่าอันนี้คือสิ่งที่เราชอบอันนี้คือสิ่งที่เราไม่ชอบแต่ว่าต้องให้โอกาสเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือ
คิดแบบแฟร์ๆอืม
ใช่แล้วผมว่าบางบางครั้งการที่คู่รักสองคนเนี่ยบางทีก็อาจจะอยากจะทำนู่นทำนี้อย่างการการไปจูบเท้าอันเนี้ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลก
ให้กันเออ
อืม
ค่ะ
นะครับบางครั้งบางคน
ไม่เพราะฝรั่งฝรั่งนี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่
ใช่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยการจับหัวจูบเท้าไม่ใช่เรื่องใหญ่นะมันมันเป็นการแสดงถึงความรักใช่ไหมคุณต้อม
ถูก
ใช่
และอย่างอย่างเอมี่เขาก็บอกกลับไปแล้วว่าเขาก็มีการกราบ
ถูก อืม
มันเหมือนคู่ผัวตัวเมียสามีภรรยากันเลย
อืมอืม
อุ้ยเป็นอะไรนะคะคุณพี่ผัวตัวเมียอุ้ยตายแล้ว
คู่ผัวตัวเมีย สามีภรรยาเป็นคำไทย
ฟังดูรู้อิจฉาจังเลยเนาะ
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
ฮาวเวิร์ดเขา
เนอะ
อ่ะแล้วถ้าถามง่ายๆว่าถ้าอย่างครูทันเนี่ยถ้าเกิดว่า
น่ารัก ค่ะ
มีมีมีผู้ชายมากราบเท้า
อุ้ยหนูก็คงจะเขินๆนิดนึง
จะเป็นยังไงวะ หรือว่าจูบเท้า
ไม่
จูบเท้าเหรอ
เออจูบเท้า
พอผู้ชายมากราบเท้าครูทันเขาก็สาดเลย
อ่ะถ้าผู้ชายไปจูบเท้าทำไงบ้าง
หนูก็คงแบบว่าเขินๆนะคะหนูก็แบบ
มีไหมในชีวิตมียัง
หนูก็เป็นคนไม่ค่อยกล้าแสดงออก <laughs>
ไม่ มีมีมากราบเหมือนกันปล่อยผมไปเถอะพี่ปล่อยผมไป อ่ะเราจะปิดช่วงนี้ด้วยนี่ครับ คุณเงาะรออยู่แล้วอ่ะเชิญครูทัน
ครับ ก็คือ ก็สนับสนุนผลิตภัณฑ์นะคะ ช่วงนี้ขอกล้องซูมไปที่โปสเตอร์ที่สวยงามเลยนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ New White Slendere เรารับผิดชอบต่อความงามของคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารช่วยให้ผิวกระจ่างใส สัดส่วนทั่วเรือนร่าง firm กระชับค่ะ
อืม
โอ้ยคุณเงาะนี่สวยวันสวยคืนจริงๆนะนี่ไม่รู้ว่านางอายุเท่า
ใช่
ลองโพส
ไหร่แล้วแต่ว่านางสวยจริงๆเออโพสสิคะ
ไหนดูสิ ไม่ยอมหลบมา เอ
นี่
อ
หนูว่าหนูสวยสวยไม่ได้ หนูขอใช้
สวยเหรอ
prop นิด
นี่เดินหลุดกล้องไปแล้ว
มาอีกแล้วเหรอเอา
หนูขอ
ไปยกจาก
ไม่หนูอยากจะโพสท่านี้มานานละ
อ่ะงั้นเราจะปิดเบรกกันด้วยท่าโพสสวยๆของครูทันไว้รอผลิตภัณฑ์ของครูทันนะ
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะอย่าเพิ่งปิดเบรกนะอ่ะคุณทันต้องทำตามอย่างนี้เลยนะอ่ะหมุนตามหมุนตามเร็ว
อะไรอ่ะ
อุ้ยตายละ รายการเราลงทุนมาก ๆ เลย มี turntable ด้วย
โอ้ยเหนื่อยมาก อ้าวพักกันสักครู่ก่อนดีไหม
เอาไปเก็บด้วย
แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันกับช่วงหน้าในรายการอ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
He got that super bass. Yeah, that's that super bass.